มีอันนี้นะคะไปแอด524นะ จุรีนุ่มแก้วนะซึ่งเดี๋ยววันสองวันนี้ก็จะมาให้สัมภาษณ์เราแล้วนะ
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
พฤหัส
ไม่ต้องมาด้วยนะจุรียังมาช้าไปที่ซ้ำไป แล้วเดี๋ยวก็จะมีบิ๊กโจ๊กนะคะจุรีนุ่มแก้วนะคะอยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์ขึ้นมาเมื่อสักครู่นี้เองเธอ มาแล้วจ้าใครติดต่อรังสีมาใครมีเบอร์เอาเบอร์รังสีมาต่อสายรังสีมาหน่อยซิรังสีมาต้อนรับจุลีบอกว่าต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่นรังสีมาลาออกเหมือนกันเหรอตอนนั้น
รังสีมาเล่ารัศมี ก็ไปลงพรรครวมไทยสร้างชาติ
อ๋อรังสีมาไปใช่ไปอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ไปรวมไทยสร้างชาติ
และรังสีมาก็กลับมาประชาธิปัตย์ แต่น่าสงสารมากนะ ข่าวที่แล้วแบบว่าประชาชนชาวรังสีมาทิ้งรังสีมา คนที่แบบทำงานให้กับพื้นที่อย่างแบบโอ้โห
เราลงพื้นที่หนักมาก
มีเบอร์รังสีมาไหมเบอร์รังสีมามีไหม ค่ะ เอ๊ะฉันมีนะ ฉันถามรังสีมาแล้วทำไมรังสีมาออกมาล่ะ รังสีมาบอกแล้วทำไมเธอจะทำไมฉันล่ะ แล้วตอนนั้นรังสีมาออกอ๋อออกเพราะว่า เข้ากับกลุ่มนั้นไม่ได้ใช่ไหมพอคุณอภิสิทธิ์ออกก็ออกกันหมด รังสีมาฉันมีรังสีมาจ้าขอไมโครโฟนหน่อยเด้อ มาฟังรังสีมากันท่านผู้ชม
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลพี่รังสีมาพี่ปองอัญชลีนะอยู่ในรายการแนวหน้าออนไลน์ข่าวเที่ยงนะ
อ๋อสวัสดีค่ะ
แหมเสียงสองเลยเมื่อกี้นี้เห็นจุลีนุ่มแก้วเนี่ยจุลีนุ่มแก้วรายงานว่าต้อนรับกลับบ้านที่อบอุ่นหลังนี้ บอกว่ารังสีมากลับมาพรรคประชาธิปัตย์เหรอจ๊ะ
อ๋อ ค่ะกลับมาพรรคประชาธิปัตย์เพราะว่ารับปากกับหัวหน้าไว้ตอนที่จะออกไปว่าถ้าท่านกลับมาเมื่อไหร่เนี่ยก็จะกลับมาช่วยค่ะ
อ๋อตอนนั้นพี่รังสีมาออกไปตอนที่หัวหน้าออกถูกไหม
อ๋อไม่ค่ะออกไปตอนหัวหน้าออกไปตอนที่เป็น ร่วมรัฐบาลใช่ไหมแต่ว่าเราเนี่ยมาออกตอนเนี่ยออกหลังจากที่เลือกตั้งปีนี้แล้ว
เออ อ๋อเลือกตั้งปี 66
คือออก ค่ะไม่คือเราออกจากประชาธิปัตย์ตอนที่มาลงเลือกตั้งปี66แต่ตอนเนี้ยเราลาออกกลับมาพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนก่อนที่จะเลือกหัวหน้า แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้เลือกเพราะว่าไม่ครบ15
อ๋อ
วัน
อ๋ออ๋อแสดงว่าออกจากพรรครวมไทยสร้างชาติมาพักหนึ่งแล้ว
ค่ะ อ๋ออยู่ รวมไทยสร้างชาติอยู่ค่ะทีแรก
อ่า แล้วออกมาเมื่อไหร่เนี่ย
ค่ะ ก็ย้ายกลับมาตอนนั้น ย้ายมาเนี่ยมันขาดเลือกตั้ง15 วันก็ขาดประมาณ3 วันเพราะมันติดเสาร์อาทิตย์
อ่าก็ประมาณ 2 อาทิตย์ใช่ไหมฮะ
เนี่ยค่ะ ค่ะก็ย้ายมาประมาณครึ่งเดือนก็ได้แล้ว
เออ เออเออเออ
แล้วเนี่ย ค่ะ
แล้วมากันกี่คนคะ
ก็ ที่รวมไทยเหรอคะ
ค่ะที่ออกจากประชาธิปัตย์ไปอยู่รวมไทยอ่ะแล้วกลับย้ายกลับมากี่คนคะ
เดี๋ยวนะ รวมไทยมานี่ไม่รู้เลยว่ามานี่กี่คนเพราะว่าไม่ได้เข้าไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติเลยตอนนี้
เหรอฮะ
ค่ะค่ะ
เออ อันนี้ที่กลับมาเพราะคุณอภิสิทธิ์อย่างเดียวเลย
ไม่คือสัญญาไว้ไงก่อนจะออกไปลาท่านแล้วบอกท่านไว้แต่นี้สัจจะมันต้องรักษาสัจจะนะ
อ่า นี่มากันเต็มนะซอเจนก็กลับมา
ว่าเรา ค่ะอ๋อพี่เจนกับ
เออแล้ว อ่า
สสหยอย
รังสิมากลับ ใครนะ
สสหยอยภูเก็ตอ่ะ
ย้อยภูเก็ต
พี่หยอยภูเก็ต
อ่า
แล้วก็ พี่อะไรนะพรพุทธิพันธ์ อยู่เพชรบูรณ์อ่ะสสรุ่นเก่าๆอ่ะก็กลับมาหลายคน
อ๋อ อ๋อ อ่า อ่า
ที่สนิทสนิทกันนะก็กลับกันมาช่วยหัวหน้าค่ะ
อ่าก็กลับกันมาเยอะเนาะ ที่เลือดไหลไปอยู่รวมที่เลือดไหลจากประชาธิปัตย์ไปอยู่รวมไทยสร้างชาตินี่กลับมาประชาธิปัตย์สักกี่คนคะ
ค่ะ ตอนนี้ดูยังไม่แน่ใจ
อืม
ว่ามีกี่คนไม่รู้เพราะว่าไอ้ที่ ชวนไอ้ที่จะกลับกันมาเนี่ยเขายังไม่มา ก็มีเขายังอยู่รวมไทยก็มีค่ะ
บางคนก็ย้ายไปภูมิใจไทยแล้ว
รวมไทยสร้างชาติ ค่ะบางคนก็ไปภูมิใจไทยแล้วใช่
อืม อืมอืม
มันก็เลยไม่รู้ว่ากลับมานี่กี่คน แล้วก็เพิ่งจะเข้าพรรคมาวันนี้มาเจอน้องจุลี
อืม
ค่ะ ก็เลย
ใช่ ก็ได้ถ่ายภาพคู่กันเออ
คุยกันเป็นต่างคนต่างเป็นแฟนคลับเราก็เป็นแฟนคลับของน้องจุลีน้องจุลีก็เป็นแฟนคลับเรา
เออ คุณรังสิมากลับ
ตั้งแต่เขาเป็นนักเรียนค่ะ
คุณรังสิมากลับมาพรรคประชาธิปัตย์วันนี้เนี่ยบรรยากาศแตกต่างจากวันก่อนอย่างไร
อ๋อก็ ดูแล้วคึกคักวันนี้คนเยอะมากที่จอดรถไม่พอเลย
นะฮะ
คนมาเยอะเลยค่ะ แล้วก็ดูมีเด็กรุ่นใหม่ๆมาเยอะมากเลย
นะฮะ
ค่ะ ค่ะดูคึกคืนกว่าเก่าเยอะเลยค่ะ
อืมอืม
นี่ก็เพิ่งเข้ามาวันแรกเหมือนกัน
อืม อืมอืม
ค่ะก็เลยมาเจอน้องเขา ค่ะ
อืม
เลยคุยกัน
คนรุ่นใหม่ๆก็เยอะเนาะอืม
ค่ะ เยอะค่ะเป็นเด็กๆวัยรุ่นทั้งนั้นเลยดูแล้ว
ค่ะ
ก็มีเก่าก็เจอพี่ตาล
อ๋อ
เจอ
คุณสาธิต
สาธิตแล้วก็เจอพี่ชัยวุฒิ
อืมเลขา
แล้วก็เจอออนอนงเจอน้องมด
อ่า
ค่ะ
อืมอืม แล้วก็
อันนี้พอดีมาเนี่ยเขาประชุมกรรมการบริหารกันอยู่เพิ่งเสร็จ
วันนี้อะคะ
ค่ะแต่เราไม่ได้เป็นกรรมการค่ะ ก็เลยเพิ่งมาถึง
อืมอืม อืมอืมอืมกลับบ้านครั้งนี้กลับบ้านครั้งนี้ก็จุลีเขียนว่าบ้านอันอบอุ่น รู้สึกได้เลยไหมว่าอบอุ่น
ค่ะ ก็น่าจะเอาอบอุ่นค่ะเพราะว่ารู้สึกจะ ดูแล้วก็ทุกคนดีใจกันหมดเลยอ่ะที่ได้กลับมาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมแล้วได้ไปลาคุณหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติไหม
ค่ะ ก็ โทรไปหลายรอบแล้วก็ติดต่อท่านก็ไม่ได้ว่าจะเข้าไปที่พรรคเหมือนกันยังไม่ได้ไปเลยเพราะเราไม่ได้มีอะไรกับท่านนะ เราก็ยังนับถือเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ฮะ แต่ก็เขียนใบลาออกไปแล้ว
เราจะไปลาก็จะไปบอกไงตอนนั้น
เออ
จะโทรนัดก็ท่านโทรนัดไปหลายรอบแล้วแต่ท่านไม่ว่าง
เออเออ
แล้วก็เลยตอนนั้นจะมาลงคะแนนให้หัวหน้าอภิสิทธิ์ไง ก็เลย
ค่ะ
ไปลาท่านไม่ทันก็เลยมา
ไม่ตอนโทรนัดตอนโทรนัดท่านต้องบอกที่ว่าท่านนะหนูจะลาออกค่ะท่านว่างเลย
สมัครสมาชิกพรรคก่อน
ไม่ไปบอก
<laughs> แหมหักหาน้ำใจเกินไป
ไม่บอกว่านี่ไม่บอกนี่ว่า ท่านคะหนูจะลาออก
<laughs> ไม่แต่ว่าท่านเป็นคนดีมากนะ ท่าน ไม่ทิ้งอ่ะไม่ทิ้งเราตอนที่เราไม่ได้เนี่ยท่านก็ตั้งให้เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน
ค่ะ
แล้วเราก็มาเป็นได้ปีหนึ่งเราก็ไปบอกกับท่านว่าเราขอลาออกนะ เพื่อให้ท่านเนี่ยตั้งคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะว่าก็มีพวก
มาลองส่วนใหญ่เราก็เฉาะน้ำมะพร้าวขาย
ที่สอบตก หลายคนใช่ไหมที่มีความรู้
ห้า
ความสามารถอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ไปช่วยท่านไอ้เราเนี่ยท่านสั่งอะไรมาเราทำตามได้อยู่แล้วไม่มีปัญหา
ห้า เลือกตั้งคราวที่แล้วคุณรังสิมาแพ้ไปกี่คะแนนคะ
ประมาณ 20,000 ได้ค่ะ 20,000 เราเนี่ยค่ะ
คนที่ชนะคือ
ประมาณ 20,000 ตอนก้าวไกลค่ะของก้าวไกลค่ะ
ก้าวไกลชนะ
ใช่ค่ะ
ฮะ แล้วได้มาถอดบทเรียนไหมฮะภาษาปัจจุบันเขาเรียกถอดบทเรียนไหมฮะว่าทำไมรังสิมาผู้ซึ่งแข็งแกร่งในพื้นที่ถึงแพ้ถึง20,000นะคะ
ก็มันเป็นกระแสพรรคด้วยอันที่หนึ่งนะคะ
อืม
กระแสเขาแรงก็ต้องยอมรับนะ แล้วก็เด็กรุ่นใหม่ที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยมันเยอะขึ้นคนที่เคยเลือกเราเนี่ยก็ตายไปเยอะมากเลยที่แบบคนรุ่นเก่าๆอ่ะ
อืม
<laughs> มันถึงอายุไขนะก็ไปเยอะนะ
ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วง
มันก็ คนรุ่นเก่าๆยังเลือกประชาธิปัตย์เยอะนะ
อ่า
คน 40อัพเนี่ยยังเลือกประชาธิปัตย์อยู่ค่ะ
อืมอืม
เนี่ยพอคนรู้ว่ารังสิมากลับมาประชาธิปัตย์เนี่ยทุกคนก็ดีใจ
อืม
ก็อยากให้กลับค่ะก็โทรมาวันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่
ก็ตอนนี้ก็ตึกที่ทำการพรรคก็เปลี่ยนแล้วยกป้ายประชาธิปัตย์ขึ้น
<laughs> เขาก็ เอาไม่ค่ะไม่ได้เปลี่ยนนะก็ยังเป็นสำนักงานสสรังสิมายังตั้งอยู่เลยยังไม่ได้เอาออกเลยอะ
อืมอืมอืม
แต่ว่าที่นู่นเนี่ยเราอยากตั้งเป็น ศูนย์ประสานงานมากกว่า
ค่ะ
มันคล่องตัวกว่านะพอมาทำสาขาพรรคเนี่ยมันยุ่งยากทางกฎหมายแล้วก็มันต้องชี้แจงอะไรหลายๆอย่างอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ถ้าศูนย์ประสานงานเนี่ยมันจะง่ายกว่า
อีกไม่กี่เดือนจะเลือกตั้งแล้วรังสิมารอดรัศมีเนี่ยมีความมั่นอกมั่นใจมากน้อยแค่ไหนคะ
อ๋อไม่ได้ลงเขตอะค่ะ ไม่
อืม
ได้ลงเขต
เหรอ
เพราะว่าค่ะเพราะว่าแถลงข่าวไว้ตอนที่เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยว่าเราอะคราวหน้าเราจะไม่ลงเขตแล้วเพราะว่าหนึ่งเราเดินไม่ไหวอายุเราเนี่ยตอนนี้64แล้ว
อะลำหน้านาคก็ไม่ไหวแล้วสิ
เราก็ อะไรนะคะ
ลำหน้านาคอ่ะ
อ๋อยังรำได้ คือมันลงพื้นที่ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเราเดินมา27
อืม
ปีเนี่ยเราหนึ่งพักผ่อนน้อยใช่ไหม
27 ปี
เราไม่
อืม
แล้วก็เราทำงานเยอะแล้วพอมาเสร็จแล้วตอนหลังสุขภาพเราไม่ค่อยดีเป็นไขมันพอกตับหัวใจโตอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าเอางี้ให้
อืม
เราได้มีชีวิตยืนยาวนะจะได้ทำงานในประเทศได้เยอะ
อืม
อันนั้นให้คนรุ่นใหม่ๆเขามาลงตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะเอาใครมาแทนดี
อ๋อ อ๋อ
อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
อ๋อ
แล้วทีแรกว่าก็จะเอา
อ๋อ
จะติดต่อน้องให้น้องลงแทนจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องคุยกับทางพรรคก่อนค่ะ
จ้ะ
เพราะพรรคยังไม่ได้สรุปค่ะ
จ้ะอันนี้ก็ขึ้นบัญชีรายชื่อเนาะอืมอืม
ค่ะ อ๋อไม่เป็นไรคือไม่ถ้าเกิดว่าหัวหน้าให้ลงก็ลงหัวหน้าไม่ให้ลงก็ไม่เป็นไรก็ช่วยพรรคอยู่แล้ว ค่ะ
อืมเอ๊ะเดี๋ยวนะที่ร้านที่เราไปกินข้าวกันบ่อยๆอ่ะชื่อร้านอะไรนะไหนๆก็ถาม
ตรงไหนคะ
<laughs> ร้านที่พี่พาปองไปทานอ่ะร้านอาหารที่
ที่ ที่แม่กลองหรือที่กรุงเทพ
ไม่กองสิ
อ๋อร้านโอลานอาหารทะเล
เออโอลาน โอ๊ย
โอลานอาหารทะเล
อร่อยจริงๆอร่อยปรบมือเขาได้มิชลินยังอ่ะ
ค่ะ
โอลานอาหารทะเลอร่อยจริง
อันนี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า
แล้วเราเจอกัน
ค่ะแต่เขาก็อร่อยค่ะพอดีเขาอยู่ใกล้บ้านเราด้วยมันเลยสะดวกห่น่อย
อืม ใช ใช่
ค่ะ
ขอให้มีความสุขนะคะในบ้านหลังเก่าที่อบอุ่น ขอให้
อ๋อค่ะ
รังสิมาลอดรัศมีกลับเข้าสู่สภาโลดแล่นในสภาเป็นปากเป็นเสียงกับพี่น้องประชาชนเหมือนที่เคยเป็นมา อย่าออกจากสภาไปเลย รังสิมาเป็นคนเก่งเป็นคนดีเป็นคนมีจิตใจงดงามเหมือนกับใบหน้าของรังสิมา จิตใจที่งดงามและแข็งแกร่งจะช่วยให้รังสิมาชนะทุกสิ่ง
ขอบพระคุณมากเลย
พี่ปองเชื่อ
โอ้ขอบพระคุณค่ะ
จ้ะแล้วเจอกันนะจ๊ะ
ยังระลึกถึงนะยังคิดถึงอยู่
อืม คิดถึงเสมอรังสิมาผู้ขวาดผู้ทำความสะอาดให้กับพวกเรา
ค่ะ
<laughs> ขึ้นศาลเพราะโดนขึ้นศาลเพราะถือไม้กวาด
พูดถึงตรงนี้เล่านิดนึงนะคะพอดีคนบอกคดีกบฏจะเสร็จหรือยังบอกอ๋อยังไม่เสร็จเหลืออีกศาลหนึ่งศาลฎีกา
อ่า
ตอนนี้เขากำลัง อุทธรณ์อยู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเราเหลือฎีกา
เราก็บอกว่า ไม่เป็นไรเราไม่ซีเรียสติดเราก็ยอมรับสภาพได้ว่าเราเก็บขยะล้างส้วมแล้วติดคุกแล้วก็แต่ถ้าเราไปติดนะคงติดไม่นานหรอกเพราะว่าเดี๋ยวเราไปล้างส้วมในคุกแล้วก็ไปทำความสะอาดคุกให้ดีเลย
เออ เขาเรียก
<laughs> เป็นนักโทษชั้นดีก็จะได้ออกเร็วๆ
ขอเรียนเชิญไปคลองเปรมหน่อยได้ไหมฮะ ไปช่วยล้างส้วม ในคุกคลองเปรมหน่อยได้ไหมฮะ ได้ยินว่าคุณทักษิณคิดถึงรังสิมามาก นี่คือเจ้าของวลีท่านประธานไม่แข็ง
อืมประธานไม่แข็งอ๋อ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะรังสิมารอดรัศมีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อพี่โออายุ64แล้วนะ
โอ้โห ใช่จ้ะ
อืม
ร้านโอลาน
เออเออ
กับผันจะไปกินข้าวร้านโอลานโอ้ยอร่อยมาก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 เลยแล้วก็ไม่แพงด้วย นั่งสบาย ดีใจด้วยที่ทุกคนกลับมาเป็นไงจ้าฟังคุณรังสิมาแล้วเป็นยังไงท่านผู้ชมรังสิมาหญิงแกร่งคือรังสิมาติดคุกไปด้วย
มันโดนคดีกบฏด้วยเหรอ อ่า
ใช่พวกเราเนี่ยก็จะถูกแบ่งเป็นแบบกรุ๊ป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 ใช่ไหม
อ่า
กรุ๊ปหนึ่งก็ติดคุกนู่นนั่นนี่โน่นก็ติดคุกกันลดหลั่นกันลงมาลงมาลงมารังสิมาน่ะโดนด้วย คือคุณรังสิมาเนี่ยโดนเพราะว่าอยู่ในขบวนการนี้อยู่ในขบวนการนี้แต่หน้าที่คุณรังสิมาคือทำความสะอาด
อืม
เวที ทั้งบนเวทีเลยนะขวาดเนี่ย
อ่า
แกตื่นมาแกขวาดบนเวทีเลยเก็บกระเดื่องกระดาษลงหมดเลยใส่เนี่ยใส่ถุงมือเก็บเวทีเราสะอาดแล้วบันไดสะอาดแต่แล้วลงมาปุ๊บรอบรอบเวทีเลยเนี่ยแกก็จะนำผู้คนเก็บทำความสะอาด ก็กับพวกกองทัพธรรม
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วล้างห้องน้ำทุกอย่างเลยต้องหอมกลุ่นล้างห้องน้ำเสร็จแล้วฉีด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 แล้วทุก1 ชั่วโมงแกก็จะเข้าไปล้างห้องน้ำแล้วทุกๆ1 ชั่วโมงแกก็จะขวาดกวาดกวาดลานอยู่หลังเวน
แกอยู่ปั๊มปตทมาก่อนป่ะ
<laughs> อยู่บางจาก
โอ้ <laughs> ไม่ปตทเขาบอกทำความสะอาดทุกครึ่งชั่วโมง
แล้วปรากฏว่าวันๆแกก็ถือบุ้งกีกับไม้กวาดอ่ะ
เออ ไม่แล้วมัน เออ
แล้วติดร่างแหไปด้วย
มันตลกดีอะนะ
แล้วตอนขึ้นศาลอ่ะเขาจะถามว่าแต่ละคนทำอะไรทำอะไรบ้างดิฉันทำความสะอาดค่ะ
เออ
<laughs> พวกเราก็อยากจะขำก็ไม่กล้าขำไว้ชีวิตพวกเราเวลาขึ้นศาลเนี่ยค่ะดีใจที่คุณรังสิมากลับไปนะคะคือทำในสิ่งที่ตัวเองรักนั่นแหละนะรักตรงไหนชอบตรงไหนอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแล้วแบบคือดีใจกับเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนเพราะเราเป็นนักต่อสู้อ่ะ
เออ เออ อืม
เหมือนกับพี่ก็ดีใจกับน้องการอ่ะ
อืม
ดร.รัชดา ดีใจว่าเพราะดร.รัชดาก็มาช่วยพวกเราเหมือนกันในงานวิชาการนะคะ